สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ซอยอิสลางกูล ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งซอยเนี้ยเป็นที่ตั้งของโครงการ S Gate นะคะ บางใหญ่ไทรน้อยนะคะ แต่หากท่านไหนต้องการที่ดินนะคะ แบ่งแปลงขาย เรามีที่ดินแบ่งแปลงขายในซอยนี้ด้วยนะคะ ห่างจากหมู่บ้านเนี้ยเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้น เดี๋ยวโบจะพาไปดูที่ดินกันค่ะ ไปทางนู้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูหน้าที่ดินกันนะคะ ซึ่งที่ดินเราอะห่างจากตรงหมู่บ้านเนี้ยแค่ 50 เมตรเท่านั้นนะคะ และจากที่ดินของเรานะคะ ไปถึงถนนที่หน้าปากซอยนะคะ ตรงนั้นอะประมาณ 500 เมตรนะคะ และจากหน้าปากซอยนะคะ ที่ถนนใหญ่นั้นอะไปถึงวัดไทรใหญ่อะเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และถนนเส้นนี้นะคะ สามารถไปออกไม่ว่าจะเป็นวัดลาดประดุกคลองถนนนะคะ แล้วก็ทะลุไปศาลายาได้ด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูหน้าที่กันเลยนะคะ ข้อดีของที่ดินเรานะคะ ก็คือว่าหน้าที่ดินเนี้ยเป็นถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำมีไฟเข้าถึงบรรยากาศร่มรื่นนะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านปลูกบ้านนะคะทำบ้านสวนเกษตร บ้านพักวัยเกษียณหรือบ้านอยู่อาศัยก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ถึงที่ดินเราแล้วนะคะ ปัจจุบันที่ดินเราอ่ะยังไม่ได้ถม แต่เราขายพร้อมฟรีถมนะคะ สูงกว่าถนน 30 เซนติเมตรนะคะ ที่ของเราแบ่งเป็นทั้งหมด 8 แปลง แปลงละ 150 ตารางวา หน้ากว้างประมาณ 13 เมตร ลึกประมาณ 45.5 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถสร้างบ้านเดี่ยวได้นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนวัยเกษียณสวนเกษตรนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ที่มีบริเวณนะคะ ซึ่งอาจจะหาไม่ได้จากบริเวณใกล้กรุงเทพแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ การคมนาคมสะดวกมากนะคะ คือออกไปด้านหน้าปากซอยนะคะ ไปทางซ้ายก็จะเป็นวัดไทรใหญ่ประมาณแค่ 3 กิโลนะคะ ไปทางขวาก็สามารถทะลุวัดลาดประดุกนะคะคลองถนน แล้วก็ไปถึงศาลายาประมาณ 13 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูหน้าที่ดินนะคะ ที่ดินของเรานะคะ จะแบ่งไปทั้งหมด 8 แปลงอย่างที่โบแจ้งไปแล้วนะคะ ก็คือแปลงละ 150 ตารางวานะคะ ก็คือด้านนี้เลยค่ะ ที่ดินไทรน้อย-ทวีวัฒนาในซอยอิสลางกูล ทั้งหมด 8 แปลง แปลงละ 150 ตารางวา ทุกแปลงนะคะ เราฟรีถมให้นะคะ สูงกว่าถนน 30 เซนติเมตร พร้อมยังมีน้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ดินเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เราขายเพียงตารางวาละ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่หากท่านใดสนใจซื้อนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นจากราคาเดิมแปลงละ 1,800,000 บาท ถ้าจองและทำสัญญาภายในสิ้นเดือนกรกฎานี้นะคะ เราลดให้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 1,600,000 บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญฟรีโอนด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ